สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิวฮอลแลนด์นครราชสีมานะคะสงวนพงษ์แทรกเตอร์โคราชค่ะ แล้วก็พี่อ้อยนะคะ วันนี้พบเจอกันที่โชว์รูมค่ะ นานๆทีจะมีไลฟ์สดส่งมอบที่โชว์รูมเนาะ วันนี้พี่อ้อย มีส่งมอบ TT 3.40 ค่ะ ที่โชว์รูมที่สงวนพงษ์แทรกเตอร์ค่ะสำนักงานใหญ่ค่ะ โคราชจ้ะ วันนี้ลูกค้ามาทำพิธีที่โชว์รูมค่ะ เลื่อนรถขับรถค่ะ ออกค่ะ เวลา 9 โมงค่ะ จะเห็นในภาพนี้คือ TT 3.40 นะคะ นี่เลยค่ะ เราจะให้เห็นบรรยากาศลูกค้านะคะ ทักทายนะคะ วันนี้ไลฟ์สดผ่านเพจสงวนพงษ์แทรกเตอร์มิตรภาพค่ะ FC ทุกท่านนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้มีพิธีอันเป็นมงคลค่ะ ลูกค้ามารับรถที่โชว์รูมเลยค่ะ ขออนุญาตกลับกล้องนะคะ เดี๋ยวให้เห็นพื้นที่ ที่โชว์รูม นี่เลยนะคะ นี่ก็ค่ะทาวเวอร์นิวฮอลแลนด์ค่ะ นู่นค่ะ สงวนพงษ์แทรกเตอร์มิตรภาพค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าทางเข้าหน้าประตูเข้าเนาะติดถนนมิตรภาพเลยค่ะ ห่างจากตัวเมืองอยู่ประมาณ 20 โลค่ะ ทางที่จะไปสระบุรีทางที่จะไปกรุงเทพค่ะ แล้วก็มีติดกับปั๊มบางจากค่ะ ของสงวนพงษ์ออยค่ะ สงวนพงษ์ออยนะคะ นี่ก็จะเป็นโชว์รูมมาตรฐานของสงวนพงษ์แทรกเตอร์ค่ะ นี่เลยนะคะ จะเป็นครอบครัวของลูกค้าค่ะ คุณแม่บันสมอภัยนะคะ แล้วก็น้องสมบัติสมอภัยค่ะ วันนี้ค่ะ มาทำพิธี รับรถที่โชว์รูมค่ะ บอกว่าเลิกต้องขับรถออกจากโชว์รูมค่ะ ประมาณเวลา 9 โมงค่ะ นี่เลยนะคะ จะเห็นโฉมมันสวยงามค่ะ เมื่อวานนี้ตอนเย็นได้รีวิวให้ชมแล้วเนาะค่ะ TT 3.40 พี่ว่าเตรียมรอส่งมอบ ลูกค้าท่านนี้ก็เป็นลูกค้าโซนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของนิวฮอลแลนด์ค่ะ หมู่บ้านตลุกพวง หมู่บ้านตลุกพวง ตอนนั้นก็จะมีที่ทางซีนเฮดประเทศไทยได้ไป ถ่ายทำวิดีโอค่ะ บอกว่าเป็นหมู่บ้านนิวฮอลแลนด์ใช้รถนิวฮอลแลนด์กันทั้งหมู่บ้านค่ะ ประมาณ 40-50 คันเลย อาจจะเกินนั้นก็ได้ รวมรถฟอร์ดด้วยค่ะ แล้วก็มีแต่ออกจากสงวนพงษ์ทั้งนั้นเลยค่ะ หมู่บ้านนี้ค่ะ เป็นตาปลื้มใจค่ะเฒ่าแก่นี่ต้อนรับแบบพิเศษเลยค่ะ <laughs> วันนี้ก็ทางน้องสมบัติแล้วก็ครอบครัวนะคะ รับรถTT 3.40 ค่ะ 39 แรงม้าค่ะ ตัวนี้เอาไปใช้ในงาน ก็ท่านก็ทำไร่อ้อยด้วยส่วนหนึ่งค่ะ เขตตรงนั้นทำไร่อ้อยปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ทำนาข้าวด้วยค่ะ แต่ว่าก็ด้วยความที่ว่า ทำงาน ของเจ้าของส่วนตัวเนาะของเจ้าของส่วนตัวก็เลือกรถที่เหมาะกับ งานของเจ้าของค่ะ เลยนะคะ ได้เลิกแล้วคุณแม่ผูกขวัญ <laughs> ให้รวยๆด้วยจ้า <laughs> ให้รวยๆค่ะ เอาเลยค่ะน้องพิธีมีพิธีอันไหนเอาเลยอันนี้พี่ไลฟ์สดอยู่เด้อเนี่ยจ้ะ <laughs> อันนี้ก็น้องสมบัติเป็น FC พี่อ้อยด้วยค่ะ เป็น FC พี่อ้อยด้วยเห็นพี่อ้อยทางเพจทาง YouTube ได้มาดูรถเมื่อตั้งแต่เดือนไหนนะน้อง เคยที่ติดต่อหาพี่อ้อยตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ปีที่แล้วมาลองตอนนั้น 3.40 ยังไม่ออกมาด้วยมาลอง 3.50 ทีนี้พอ 3.40 ออกมาบอกตัวนี้น่าจะเหมาะกับผมมากกว่าแล้วก็ลูกค้าท่านนี้ซื้อเงินสดนะคะจะบอกให้นี่เลยค่ะ เงินสดๆเลยค่ะตัวนี้สำหรับรถรุ่นนี้ค่ะ ลูกค้าทางสงวนพงษ์แทรกเตอร์ก็ดูแลให้ลูกค้าสำหรับลูกค้า รายนี้นะคะก็รับอุปกรณ์3ชิ้นนะคะก็จะมี ใบมีดดันดินค่ะใบมีดดันดินแล้วก็ผานพวน5จานแล้วก็ผานยกร่องค่ะผานยกร่องอ้อยค่ะ ราคาเต็มพอหักส่วนลดแล้วแค่ประมาณ600,000 กว่าค่ะ600,000 601,000 614,000ค่ะได้ส่วนลดพิเศษไปด้วยเพราะว่าซื้อเงินสดด้วยค่ะ นี่นะคะวันนี้พี่อ้อยบอกราคากันอย่างชัดเจนนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ทักทายนะคะทุกท่านค่ะ พี่ <coughs> อ้อยไม่เห็นคอมเมนต์เลยค่ะว่าท่านใดคอมเมนต์อะไรมาบ้างค่ะ เนาะจ้ะ วันนี้ทักทายเข้ามาในเพจสงวนพงษ์แทรกเตอร์มิตรภาพนะคะค่ะ ทักทายมาในเพจสงวนพงษ์แทรกเตอร์ มิตรภาพวันนี้คุณยายนะคะคุณยายมาผูกขวัญให้ค่ะ คุณยายมาผูกขวัญให้ <laughs> นี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะมั่งมีสีสุขค่ะร่ำรวยร่ำรวยค่ะค้ำคูณค่ะ ค่ะ ให้ลดค้ำคูณหาเงินหาทองให้ได้มากๆค่ะ ค่ะหมานหมานเลยค่ะ อย่าได้มีปัญหาอะไรขอให้ราบรื่นในการทำงานในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแม่ย่านาง จงช่วย ลูกค้าให้ได้ประสบความสำเร็จนะคะ นี่นะคะพี่อ้อยพาให้เห็นบรรยากาศสดๆค่ะวันนี้ลูกค้ามารับรถ ค่ะที่โชว์รูมนะคะเนาะทักทายทุกท่านนะคะ <laughs> นี่เลยค่ะ นี่นะคะจะเห็นลูกค้ารับผานพวน5จานค่ะผานพวน5จานตรงนี้ใส่จาน24ให้ลูกค้านะคะ ใส่จาน24ให้ลูกค้า ค่ะ นี่เลยค่ะก็ <laughs> ของไหว้แม่ยานางค่ะนี่ก็มีกล้วยค่ะมีกล้วยมีพวงมาลัยค่ะ ค่ะให้ซื้อง่ายขายคล่องเหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะแม่เนาะจ้ะให้ราบรื่นค่ะ
เอาเข้าไปก็ให้รับเรื่องเหมือนกันนั่นแหละ
ค่ะ ให้ราบรื่นเหมือนปอกกล้วยเข้าปากค่ะ
ได้ทอง ท่านนี่ก็ไว้
จ้าแม่ <laughs> นี่เลยจ้าโคราชบ้านเองเลยจ้าวันนี้จ้า อันนี้น้องก็อยู่อำเภอบ้านเหลื่อมค่ะโคราชจ้านครราชสีมาจ้ะบ้านตลุกพวงค่ะหมู่บ้านนิวฮอลแลนด์ค่ะตรงนี้ <coughs> ใช่แต่รถนิวฮอลแลนด์หมดหมู่บ้านเนาะน้องเนาะ รถตั้งแต่รถฟอร์ดค่ะ <laughs> อันนี้นี่น้องจะเอาไปใช้ในงานอะไรดาจ้ะน้องที่เลือกรถ
ทั้งอ้อยทั้งมันล่ะครับ
ทั้งอ้อยดา
ครับอ้อยดามันดาเขานิดหน่อยครับ
จ้ะ จ้ะ ค่ะค่ะ ก็จะเห็นว่าเป็นรถอเนกประสงค์ค่ะ
รถอะไร
คืองานไร่อ้อยก็ได้นะคะตัวนี้ค่ะงานไร่อ้อยก็ได้ไถ งานไถงานยกล่องค่ะตรงนี้ค่ะได้ค่ะ เราจะเห็นว่ารถนิวฮอลแลนด์นี่ใช้ได้หลากหลายค่ะใช้ได้หลากหลายเลยค่ะรถนิวฮอลแลนด์ทุกรุ่นเลยค่ะ
เดี๋ยวรออีก4 นาทีจะสตาร์ทรถ
เดี๋ยวสตาร์ทรถนะบอกว่าเดี๋ยว9 โมงตรงค่ะสตาร์ทรถตอนนี้ก็เอาของไหว้แม่ยานางแล้วค่ะก็จะมีพวงมาลัยดาวเรืองค่ะ กล้วยนะคะ ก็จะเป็นอะไรนะ เป็นเคล็ดว่าขอให้ราบรื่นเหมือนปอกกล้วยเข้าปากค่ะให้ราบรื่นค่ะ วันนี้น้องสมบัตินะคะ น้องสมบัติคุณแม่บันก็ ให้ติดหน้ากระจังสีดำค่ะสีดำเพราะมันดู เข้มแข็ง เป็นสีแห่งอำนาจวาสนา <laughs> นี่เลยอันนี้ซ้อมาด้วยนี่ มาร่วมพิธี มาดิเด้มา นั่นเด้ทำยังสวยเลย <laughs> ซอสาครค่ะ หรือว่าเจสาครของชาวสงวนพงษ์ค่ะนี่เลยค่ะมาเป็นกำลังใจให้กับลูกค้า ค่ะมาเป็นกำลังใจให้กับลูกค้าวันนี้ออกรถใหม่ ท่านเจ้าของก็ดีใจที่ว่าลูกค้าได้ทรัพย์สินค่ะลูกค้าได้ทรัพย์สิน ดีใจแทนลูกค้าไหม ดีใจค่ะ <laughs> ทำให้ยังสวยเลยเนี่ย วันนี้ซอบอกเตรียมพานมาใส่ไว้ให้เลยนะเป็นคนหากล้วยมาให้เองนี่ <laughs> ซอสาครเตรียมกล้วยมาให้ลูกค้าเองเลยสวัสดีค่ะ <laughs> หาซื้อกล้วยกล้วยก็งามงามค่ะ นี่เลยค่ะจะเห็นนะคะ รถคันนี้ค้ำคูณแน่นอนค่ะค้ำคูณแน่นอนสวย ค่ะ นี่เลยค่ะแม่ยานางนี่ยิ้มเลยแหละปะนี้จ้ะ นี่เลยค่ะ นานๆทีจะมี พี่อ้อยจะส่งรถที่โชว์รูมเนาะค่ะ ส่วนมากก็เอารถไปจอดหน้าบ้านลูกค้าเลยก็แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าค่ะจัดให้ลูกค้าได้ทุกรูปแบบค่ะแต่วันนี้ก็มีส่งมอบอีกคันนึงนะคะเดี๋ยว พอเสร็จจากคันนี้ก็เดี๋ยวจะไป ที่ชัยภูมิต่อค่ะ ไปที่ชัยภูมิต่ออันนั้นจะเป็นรุ่น TT 3.50 ค่ะกำลังเช็คความเรียบร้อยอยู่ค่ะ สำหรับคันนี้ก็ มา รับรถที่โชว์รูม <laughs> ได้เลิกยังน้องสตาร์ทเครื่อง ได้ยังจ้ะได้ยัง9 โมงยัง ขึ้นเลยขึ้นเลยจ้ะขึ้นเราขึ้นคอยเลย <laughs> คะ ไม่ตกดอกไม่ตกจ้ะเอานั่นเลยจ้ะ นี่เลยเดี๋ยวน้องจะอันนี้น้องสมบัตินะคะที่ติดต่อหาพี่อ้อยค่ะ ติดต่อกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะติดต่อกันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว จ้าไม่ต้องเหยียบก็ได้ค่ะไม่ต้องเหยียบก็ได้จ้ะ ค่ะ นี่เลยเนาะ ตรงนี้ว่างย่างค่ะตรงนี้ต้องว่างเด้อ จ้ะ จ้ะเราได้สตาร์ทจ้ะ <laughs> เตรียมบิดกุญแจได้แล้วเด้อเตรียมบิดกุญแจได้แล้วเด้อ เลยนะคะมาร่วมพิธีกันเป็นส่วนของลูกค้านะคะ ด้วยนี่เลยสตาร์ทเครื่องเอาเลิกเอาชัยแล้วค่ะด้วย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 
ถ้ากดมันจะลงเลย
กดให้ลงล็อก บีบแต่ด้วยเนาะบีบแต่ด้วย ดีแท้ๆ เขาบอกว่าบีบ3 ทีจะได้รวยเหมือนจะได้รวยเหมือนจะได้รวยเหมือนตอน วันนี้ก็มีทางเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะทางที่เข้ามาร่วม ส่งมอบด้วยค่ะ มาร่วมให้เป็นกำลังใจกับลูกค้า เลื่อนรถไหมไม่ต้องเนาะ
โค้งค่ะ
จ้ะ จ้ะลง เลื่อนรถไหมจ้ะ เลื่อนรถไหม ขยับรถไหม จ้ะยกใบมีดขึ้นค่ะจ้ะ ยกหาง ยกผ่านไถ นี่เลยนะคะ จ้ะ เข้าเกียร์ จ้ะ จ้ะ อันนี้เข้ายังจ้ะโอเคจ้ะ จ้ะ เอาเกียร์ฝั่งนู้นยัง จ้ะ โอเคค่ะ เลยนี่ได้เลิกได้ใช้ค่ะเลื่อนรถขยับรถลงออกจากโชว์รูมแล้ว นี่เลยค่ะขยับรถออกจากโชว์รูมแล้ว ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ลูกค้าค่ะ ขับขี่ปลอดภัยค่ะขอให้สร้างเงิน แสนเงินล้านนะคะขอให้ได้เป็นร้อยล้านพันล้านเลยนะคะ <laughs> ค่ะขอให้ได้เป็นร้อยล้านพันล้านเลยค่ะ รวยแน่นอนค่ะ อันนี้ท่านเฒ่าแก่มาดูความเรียบร้อยเองเลยมาให้กำลังใจลูกค้าด้วย <laughs> ค่ะ
เราไม่ต้องดูลูกค้าไม่รู้ เพื่อความปลอดภัย ใช่มันเป็น ที่เราพูด โบราณแล้วนะ
ให้เห็นชมใกล้ๆนะคะนี่เลยค่ะ TT 3.40 นะคะ 2,500 ซีซีค่ะ 2,500 ซีซีเป็นรถ3สูบนะคะ อันนี้ก็ลูกค้ารับอุปกรณ์3ชิ้นค่ะใบมีดผ่านพวน5จานค่ะฐานยกล่อง ค่ะ ทางสงวนพงษ์แทรกเตอร์ก็ มีไซเวทให้ลูกค้าด้วยนะคะ2ข้างค่ะ เป็นออปชั่นเสริมของลูกค้าค่ะ โครงหลังคาก็ทำให้ลูกค้าค่ะหน้ากระจังก็เป็นส่วนที่แถมให้ลูกค้านะคะ ยางล้อหน้าใหญ่ค่ะ ยางล้อหน้าใหญ่ค่ะ 8.3 24 ยางล้อหลังก็ 13.6 28 ค่ะ นี่หลายท่านถามมาว่ายางหลังเท่าไหร่นะคะ 13.6 28 นะคะสำหรับ TT 3.40 น้ำหนักตัวรถก็ 2,160 1,160 ค่ะ เลยนะคะก็เสร็จสิ้นพิธีอันเป็นมงคลของลูกค้าแล้วค่ะเดี๋ยวก็จะเตรียมมารถไปส่งที่บ้านลูกค้า เจอ ค่ะยังไงขออนุญาต หยุดการไลฟ์สดก่อนนะคะขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามนะคะวันนี้ฤกษ์งามยามดีค่ะ คุณแม่บันสมอภัยแล้วก็น้องสมบัติสมอภัยค่ะมารับรถที่โชว์รูมค่ะ TT 3.40 ค่ะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะขอบพระคุณมากค่ะทุกท่านที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ